สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดคุยกันอย่างละเอียดเกี่ยวกับกองทัพอากาศไทย และเครื่องบินขับไล่ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าประเทศไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในด้านกองทัพอากาศ และมีเครื่องบินรบใหม่ๆที่ถูกพิจารณาเข้ามาแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง F16 ที่ประจำการมานานหลายสิบปีเราจะรีวิวกันทั้งด้านสมรรถนะความสามารถและราคาที่แท้จริงว่าคุ้มค่าหรือไม่ รวมถึงมุมมองของผู้เชี่ยวชาญและความเห็นจากสังคมไทยด้วย ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะว่าประเทศไทยนั้นใช้งานเครื่องบินรบหลายรุ่นมาหลายปี ทั้ง F-16 Fighting Falcon ที่ซื้อมาใช้งานตั้งแต่ทศวรรษ 1980 และยังคงใช้งานจนถึงปัจจุบัน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องบินเหล่านี้เริ่มเก่า และค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้รัฐบาลและกองทัพอากาศต้องมองหาทางเลือกใหม่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อของ Gripen จากสวีเดนรวมถึง Sukhoi SU-75 จากรัสเซียและ F-35 Lightning II จากอเมริกาเข้ามาอยู่ในวงสนทนา สำหรับ Gripen JAS 39 ที่ไทยมีใช้งานอยู่แล้วนั้นถือเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ multirole ที่มีประสิทธิภาพสูงราคาซื้อขายต่อเครื่องโดยประมาณอยู่ที่ราวๆ 70-85 ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,500-3,000 ล้านบาทจุดเด่นของ Gripen คือเป็นเครื่องบินที่ดูแลรักษาง่าย มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย และสามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์และอาวุธที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังใช้สนามบินสั้นในการขึ้นลงได้เหมาะกับสภาพพื้นที่ของไทยแต่ก็มีข้อเสียคือขนาดเล็กกว่า และมีข้อจำกัดด้าน payload เมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นใหญ่ ถัดมาที่ Sukhoi SU-75 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Checkmate นั้นถือเป็นความหวังใหม่จากรัสเซีย ที่ถูกนำเสนอออกมาเป็นเครื่องบินขับไล่ stealth ราคาประหยัดโดยรัสเซียเคลมว่าราคาต่อเครื่องจะถูกกว่า F-35 เกือบครึ่งหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 30-40 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 1,200-1,400 ล้านบาทไทยจุดเด่นคือการออกแบบให้มีคุณสมบัติ stealth เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ศักยภาพการบรรทุกอาวุธสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัยและยังสามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ข้อเสียคือยังอยู่ในช่วงพัฒนายังไม่ได้ถูกใช้งานจริงในประเทศใดมากนัก ทำให้หลายฝ่ายกังวลเรื่องความน่าเชื่อถือและการสนับสนุนด้านเทคนิค ส่วน F35 Lightning II จากสหรัฐอเมริกาแน่นอนว่าเป็นที่จับตามองมากที่สุด เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ มีระบบ stealth ที่สมบูรณ์แบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้า และความสามารถในการรบทั้งในอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน จุดเด่นคือการเชื่อมต่อระบบเครือข่าย ที่ทำให้สามารถรบได้อย่างมีประสิทธิภาพในสงครามยุคใหม่ แต่ราคาของมันถือว่าสูงที่สุดในบรรดาตัวเลือกทั้งหมด ราวๆ 80-100 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือราวๆ 3,000 ถึง 3,600 ล้านบาทไทยซึ่งเมื่อรวมค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและอะไหล่ในระยะยาว ทำให้หลายฝ่ายมองว่าอาจไม่เหมาะกับงบประมาณของไทย พูดถึงสมรรถนะต้องยอมรับว่า F-35 นั้นเหนือชั้นกว่าแต่ Gripen และ SU75 ก็มีจุดขายของตนเอง Gripen เน้นความคุ้มค่าบำรุงรักษาง่ายและใช้งานได้จริงทันทีเพราะมีประจำการแล้ว ขณะที่ SU75 เน้นการเป็นเครื่องบินสตีลราคาถูกเหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการภาพลักษณ์ทันสมัยแต่มีงบประมาณจำกัด ถ้าเปรียบเทียบตรงๆ SU75 นั้นอาจเป็นทางเลือกที่น่าสนใจหากรัสเซียสามารถทำให้สำเร็จตามที่เคลมไว้ แต่ความไม่แน่นอนก็ยังสูงมาก อีกเรื่องที่คนไทยสนใจคือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หากไทยเลือก F-35 ก็จะเป็นการกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก แต่ถ้าเลือก SU75 ก็อาจถูกมองว่าไทยใกล้ชิดกับรัสเซียมากขึ้น ส่วน Gripen จากสวีเดนนั้นถือเป็นกลางๆและไทยก็มีประสบการณ์ใช้งานอยู่แล้ว ทำให้หลายคนคิดว่าอาจจะปลอดภัยกว่าในเชิงการเมือง เรื่องราคาและงบประมาณถือว่าสำคัญมาก เพราะกองทัพอากาศไทยต้องการทดแทนฝูงบิน F-16 ที่มีอยู่ราวๆ 30-40 ลำ ถ้าซื้อ F-35 ทั้งหมดอาจใช้งบสูงเกินไปและไม่สามารถดูแลรักษาได้ในระยะยาว Gripen นั้นอาจจะเหมาะกว่าเพราะค่าใช้จ่ายรวมถูกกว่า ขณะที่ SU75 นั้นราคาถูกที่สุดแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะส่งมอบได้จริงตามกำหนดหรือไม่ ถ้ามองในเชิงสมรรถนะ F35 อาจดีที่สุด Gripen นั้นเป็นทางเลือกที่สมดุลส่วน SU75 เป็นการเดิมพันที่เสี่ยงแต่ก็น่าสนใจ ขึ้นอยู่กับว่าประเทศไทยจะเลือกความมั่นคงและความแน่นอน หรือจะเสี่ยงเพื่อหวังผลลัพธ์ที่ดีกว่าในอนาคต สุดท้ายนี้สิ่งที่คนไทยอยากเห็นคือความโปร่งใสในการจัดซื้อ การเลือกเครื่องบินที่คุ้มค่ากับภาษีประชาชน และตอบโจทย์ความต้องการทางทหารจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่การเมืองหรือผลประโยชน์เฉพาะกลุ่ม สำหรับผู้ชมหลายคนที่ติดตามเรื่องนี้คงอยากเห็นว่ากองทัพอากาศไทยจะตัดสินใจอย่างไร และเครื่องบินรุ่นไหนจะกลายเป็นอนาคตใหม่ของท้องฟ้าไทย และนี่คือการรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับตัวเลือกของประเทศไทยในอนาคต ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากช่องของเราขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า นี้เราจะมาพูดคุยกันอย่างละเอียดเกี่ยวกับกองทัพอากาศไทยและเครื่องบินขับไล่ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าประเทศไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในด้านกองทัพอากาศ และมีเครื่องบินรบใหม่ๆที่ถูกพิจารณาเข้ามาแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง F-16 ที่ประจำการมานานหลายสิบปีเราจะรีวิวกันทั้งด้านสมรรถนะความสามารถและราคาที่แท้จริงว่าคุ้มค่าหรือไม่ รวมถึงมุมมองของผู้เชี่ยวชาญและความเห็นจากสังคมไทยด้วย ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะว่าประเทศไทยนั้นใช้งานเครื่องบินรบหลายรุ่นมาหลายปี ทั้ง F-16 Fighting Falcon ที่ซื้อมาใช้งานตั้งแต่ทศวรรษ 1980 และยังคงใช้งานจนถึงปัจจุบัน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องบินเหล่านี้เริ่มเก่า และค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้รัฐบาลและกองทัพอากาศต้องมองหาทางเลือกใหม่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อของ Gripen จากสวีเดนรวมถึง Sukhoi Su-75 จากรัสเซียและ F-35 Lightning II จากอเมริกาเข้ามาอยู่ในวงสนทนา สำหรับ Gripen JAS 39 ที่ไทยมีใช้งานอยู่แล้วนั้นถือเป็นเครื่องบินขับไล่แบบ multirole ที่มีประสิทธิภาพสูงราคาซื้อขายต่อเครื่องโดยประมาณอยู่ที่ราวๆ 70-85 ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,500-3,000 ล้านบาทจุดเด่นของ Gripen คือเป็นเครื่องบินที่ดูแลรักษาง่าย มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย และสามารถทำงานร่วมกับระบบเรดาร์และอาวุธที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังใช้สนามบินสั้นในการขึ้นลงได้เหมาะกับสภาพพื้นที่ของไทยแต่ก็มีข้อเสียคือขนาดเล็กกว่า และมีข้อจำกัดด้าน payload เมื่อเทียบกับเครื่องรุ่นใหญ่ ถัดมาที่ Sukhoi SU-75 หรือที่รู้จักกันในชื่อ Checkmate นั้นถือเป็นความหวังใหม่จากรัสเซีย ที่ถูกนำเสนอออกมาเป็นเครื่องบินขับไล่ stealth ราคาประหยัดโดยรัสเซียเคลมว่าราคาต่อเครื่องจะถูกกว่า F-35 เกือบครึ่งหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 30-40 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 1,200-1,400 ล้านบาทไทยจุดเด่นคือการออกแบบให้มีคุณสมบัติ stealth เพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ศักยภาพการบรรทุกอาวุธสูงระบบอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัยและยังสามารถทำภารกิจได้หลากหลายทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ข้อเสียคือยังอยู่ในช่วงพัฒนายังไม่ได้ถูกใช้งานจริงในประเทศใดมากนัก ทำให้หลายฝ่ายกังวลเรื่องความน่าเชื่อถือและการสนับสนุนด้านเทคนิค ส่วน F-35 Lightning II จากสหรัฐอเมริกาแน่นอนว่าเป็นที่จับตามองมากที่สุด เพราะขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ มีระบบ stealth ที่สมบูรณ์แบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำหน้า และความสามารถในการรบทั้งในอากาศและโจมตีภาคพื้นดิน จุดเด่นคือการเชื่อมต่อระบบเครือข่าย ที่ทำให้สามารถรบได้อย่างมีประสิทธิภาพในสงครามยุคใหม่ แต่ราคาของมันถือว่าสูงที่สุดในบรรดาตัวเลือกทั้งหมด ราวๆ 80-100 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือราวๆ 3,000-3,600 ล้านบาทไทยซึ่งเมื่อรวมค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและอะไหล่ในระยะยาว ทำให้หลายฝ่ายมองว่าอาจไม่เหมาะกับงบประมาณของไทย พูดถึงสมรรถนะต้องยอมรับว่า F-35 นั้นเหนือชั้นกว่าแต่ Gripen และ SU-75 ก็มีจุดขายของตนเอง Gripen เน้นความคุ้มค่าบำรุงรักษาง่ายและใช้งานได้จริงทันทีเพราะมีประจำการแล้ว ขณะที่ SU75 เน้นการเป็นเครื่องบิน stealth ราคาถูกเหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการภาพลักษณ์ทันสมัยแต่มีงบประมาณจำกัด ถ้าเปรียบเทียบตรงๆ SU75 นั้นอาจเป็นทางเลือกที่น่าสนใจหากรัสเซียสามารถทำให้สำเร็จตามที่เคลมไว้ แต่ความไม่แน่นอนก็ยังสูงมาก อีกเรื่องที่คนไทยสนใจคือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หากไทยเลือก F-35 ก็จะเป็นการกระชับความสัมพันธ์กับสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก แต่ถ้าเลือก SU75 ก็อาจถูกมองว่าไทยใกล้ชิดกับรัสเซียมากขึ้น ส่วน Gripen จากสวีเดนนั้นถือเป็นกลางๆและไทยก็มีประสบการณ์ใช้งานอยู่แล้ว ทำให้หลายคนคิดว่าอาจจะปลอดภัยกว่าในเชิงการเมือง เรื่องราคาและงบประมาณถือว่าสำคัญมาก เพราะกองทัพอากาศไทยต้องการทดแทนฝูงบิน F-16 ที่มีอยู่ราวๆ 30-40 ลำ ถ้าซื้อ F-35 ทั้งหมดอาจใช้งบสูงเกินไปและไม่สามารถดูแลรักษาได้ในระยะยาว Gripen นั้นอาจจะเหมาะกว่าเพราะค่าใช้จ่ายรวมถูกกว่า ขณะที่ SU75 นั้นราคาถูกที่สุดแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะส่งมอบได้จริงตามกำหนดหรือไม่ ถ้ามองในเชิงสมรรถนะ F-35 อาจดีที่สุด Gripen นั้นเป็นทางเลือกที่สมดุลส่วน SU75 เป็นการเดิมพันที่เสี่ยงแต่ก็น่าสนใจ ขึ้นอยู่กับว่าประเทศไทยจะเลือกความมั่นคงและความแน่นอน หรือจะเสี่ยงเพื่อหวังผลลัพธ์ที่ดีกว่าในอนาคต สุดท้ายนี้สิ่งที่คนไทยอยากเห็นคือความโปร่งใสในการจัดซื้อ การเลือกเครื่องบินที่คุ้มค่ากับภาษีประชาชน และตอบโจทย์ความต้องการทางทหารจริงๆ ไม่ใช่เพียงแค่การเมืองหรือผลประโยชน์เฉพาะกลุ่ม สำหรับผู้ชมหลายคนที่ติดตามเรื่องนี้คงอยากเห็นว่ากองทัพอากาศไทยจะตัดสินใจอย่างไร และเครื่องบินรุ่นไหนจะกลายเป็นอนาคตใหม่ของท้องฟ้าไทย และนี่คือการรีวิวอย่างละเอียดเกี่ยวกับสมรรถนะและราคาของเครื่องบินขับไล่ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับตัวเลือกของประเทศไทยในอนาคต ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆจากช่องของเราขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขีดขีดขีดนี้เราจะมาพูดคุยกันอย่างละเอียดเกี่ยวกับกองทัพอากาศไทยและเครื่องบินขับไล่ที่กำลังถูกจับตามองมากที่สุดในตอนนี้ ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่าประเทศไทยกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในด้านกองทัพอากาศ และมีเครื่องบินรบใหม่ๆที่ถูกพิจารณาเข้ามาแทนที่เครื่องบินรุ่นเก่าอย่าง F-16 ที่ประจำการมานานหลายสิบปีเราจะรีวิวกันทั้งด้านสมรรถนะความสามารถและราคาที่แท้จริงว่าคุ้มค่าหรือไม่ รวมถึงมุมมองของผู้เชี่ยวชาญและความเห็นจากสังคมไทยด้วย ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะว่าประเทศไทยนั้นใช้งานเครื่องบินรบหลายรุ่นมาหลายปี ทั้ง F-16 Fighting Falcon ที่ซื้อมาใช้งานตั้งแต่ทศวรรษ 1980 และยังคงใช้งานจนถึงปัจจุบัน แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเครื่องบินเหล่านี้เริ่มเก่า และค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้รัฐบาลและกองทัพอากาศต้องมองหาทางเลือกใหม่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ชื่อของ Gripen จากสวีเดนรวมถึง Sukhoi SU-75 จากรัสเซียและ F-35 Lightning II จากอเมริกาเข้ามา